สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับสิ่งที่ถูกปรับเข้ามาในเกม Dead by Daylight Patch PTB 7.3.0 ครับ ซึ่งสิ่งที่ถูกปรับเข้ามาในเซิร์ฟทดสอบเนี่ย บางสิ่งบางอย่างอาจจะมีการปรับจูนเพิ่มเติม หรือ อาจจะไม่นำเข้ามาก็ได้นะครับในเซิร์ฟเวอร์หลัก ซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ส่วนแรกครับก็มีการปรับ ด่าน 2 ด่านครับ เริ่มจากด่านจัตุรัสพินาศหรือด่านของ The Night ครับ ด่านนี้เนี่ยเขาปรับให้ขนาดของด่านมันเล็กลง แล้วก็มีการเพิ่ม object ต่างๆ เข้ามาใน map เพื่อทำให้มองเห็นกันข้าม map ได้ยากขึ้นนั่นเองครับ ต่อไปครับก็เป็นด่านแม็กมิลาน ซึ่งอันนี้เนี่ยเห็นเขาบอกว่าจะเพิ่มรูปแบบใหม่ของด่านเข้าไป ซึ่งส่งผลให้ landmark บางจุดในด่านเนี่ยอาจจะมีการสับเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ อันนี้คือจากที่ผมลองไปหาอ่านมาคร่าวๆนะ เห็นว่าจะมีการปรับให้มันแตกต่างกันออกไป แล้วก็ในส่วนของ perk ครับ มี perk 2 perk ที่ถูก buff ครับ perk แรกครับ ลอบไล่ล่าของ Ghostface ปรับให้โทเค็นแต่โทเค็นที่เก็บจาก perk นี้เนี่ยจะลดเสียงหัวใจโทเค็นละ 5 เมตร ซึ่งหมายความว่า เราสามารถลดเสียงหัวใจตอนไล่ล่าได้สูงสุดถึง 20 เมตรเลย perk ที่ 2 ครับ ตัวประกอบซึ่งเป็นของเลนาโตไลล่า perk นี้เนี่ยตอนที่เราวิ่งด้วยผลของ perk นี้นะครับ เราจะติด sprint 5 วิจากเดิม 4 วิ ต่อไปครับก็เป็นฆาตกร 5 ตัวที่ถูกปรับจูนสมดุลครับ เริ่มจาก 1 Trapper ซึ่งปรับให้กับดักที่อยู่ในด่านเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 8 ชิ้นจากเดิม 6 ชิ้น แล้วก็หลังจากที่ Trapper เนี่ย set trap เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ความเร็วการเคลื่อนที่จะเพิ่มขึ้นอีก 7.5% เป็นเวลา 5 วินาทีอีกด้วยครับ ต่อไปครับตัวที่ 2 และ 3 ซึ่งก็คือ Hunted และ Trickster คือที่ผมพูดรวมกัน 2 ตัวนี้เนี่ย ก็เพราะว่า 2 ตัวนี้ได้รับ buff ที่เหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือ เวลาโหลดอาวุธ หรือเวลาเก็บอาวุธที่ตู้เนี่ย จะไวขึ้นเป็น 3 วินาทีจากเดิม 4 วินั่นเองครับ ต่อไปครับตัวที่4 Deathslinger ปรับให้โหลดกระสุนไวขึ้นเป็น 2.6 วิจากเดิม 2.75 วินาที แต่ก็มีการ nerf add-on Revive ด้วย 1 ตัวครับ ซึ่งก็คือกุญแจเขียว โดยปรับให้จากเดิมเนี่ยโหลดกระสุนไวขึ้น 0.5 วิ ก็ถูก nerf ลงเหลือเพียง 0.35 วินั่นเองครับ แต่ก็มี add-on ที่ถูก buff 2ตัวนะ ซึ่ง 2 ตัวเนี้ยเป็น add-on ที่ทำให้ตั้ง scope แล้วเดินไวทั้งคู่ครับ คือจากเดิมเนี่ย add-on 2ตัวเนี้ยจะเพิ่ม speed 1%และ 2.5% ก็ปรับเพิ่มเป็น 1.5% และ 3% ตามลำดับครับ ตัวที่ 5 ครับ The Legion ปรับ add-on เข็มกลัด ที่เป็นหัวใจที่มีชื่อว่า BFF นะครับ ซึ่งปรับให้เพิ่ม speed ตอนท้ายเกมขึ้นเป็น 6%จากเดิม 4%เมื่อเราไม่ได้ใช้ skill ของมันนั่นเองครับ ต่อไปครับจะเป็นการพูดถึงระบบใหม่ที่มีชื่อว่า Anti Camping ซึ่งระบบนี้นะครับจะทำงานก็ต่อเมื่อ เราโดนแขวนและในอาณาบริเวณที่เราโดนแขวนเนี่ยมีฆาตกรอยู่ใกล้ๆครับ ซึ่งจะทำให้ camp meter เนี่ยเริ่มวิ่ง ยิ่งฆาตกรอยู่ใกล้เรามากเท่าไหร่ ตัวมิเตอร์นี้จะยิ่งวิ่งไวขึ้นเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าเริ่มอยู่ห่างจากตะขอมากเท่าไหร่เนี่ย ตัว camp meter นี้ครับก็จะวิ่งช้าลงตามระยะทางเลย แต่ถ้าเกิดว่าฆาตกรเนี่ย ไม่ได้อยู่ใกล้ตะขอมากจนเกินไป คือไม่ได้อยู่ในขอบเขตที่เกมมันกำหนด หรือ ฆาตกรไม่ได้เฝ้าไม่ได้แคมป์เนี่ย ตัว camp meter นี้นะครับก็จะไม่วิ่ง ซึ่งถ้า camp meter เนี่ย วิ่งจนช้าเต็ม เราสามารถปลดตัวเองลงจากตะขอได้ครับ ซึ่งการปลดตัวเองด้วยวิธีนี้เนี่ย เราจะติดทนทานและเร่งรีบเป็นเวลา 15 วิอีกด้วย และฟีเจอร์นี้นะครับ ฟังก์ชันนี้เนี่ย ไม่ได้ใช้ได้เพียงแค่อยู่ในเฟสหนึ่งนะครับ โดนแขวนจนเข้าเฟส2แต่ถ้าเกิดโดนแคมป์แบบนี้เนี่ย เราก็สามารถปลดตัวเองลงจากตะขอได้อีกครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนพยายามจะมาช่วยเรา หรือมีเพื่อนอยู่ในอาณาบริเวณตะขอที่โดนแขวนเนี่ย ตัว camp meter นี้ก็จะหยุดไหลครับ และฟังก์ชันนี้นะครับจะไม่ทำงานจะหยุดทำงานก็ต่อเมื่อประตูทางออกมีไฟเข้าพร้อมเปิดเรียบร้อย หรือง่ายคือปั่นไฟครบ 5 เครื่อง ฟังก์ชันนี้จะไม่ทำงานครับ แต่จากที่ผมลองไป test มาเนี่ย ผมเห็นว่า หากเราแขวนเซอร์ไว้ที่ชั้น 1 แต่ถ้าเกิดว่าตัวเราไปอยู่ชั้น 2 เนี่ย ระบบเกมเนี่ยมันก็จะนับว่าเราอยู่ใกล้ตะขอ ซึ่งส่งผลให้ camp meter ก็จะยิ่งไหลไวครับ นั่นหมายความว่าตรงนี้เนี่ยเราอาจจะเล่นคุมโซนตรงบ้านเล็กหรือ basement ไม่ได้แล้วนั่นเองครับ และการมีอยู่ของระบบ Anti Camping นะครับ ก็มีฆาตกรหนึ่งตัวครับที่โดนปรับด้วยนั่นก็คือ Cannibal หรือที่คนไทยเรียกติดปากว่าหยอยครับ ซึ่งปรับให้ Cannibal เนี่ยไม่สามารถโจมตี sur ที่ติดทนทานได้ 2 ครั้งในช่วงเวลา 0.5 วิอีกด้วยครับ อันนี้คือจากที่ผมลองแปลมานะครับ ในส่วนสุดท้ายครับจะพูดถึง ฆาตกรที่ถูก rework ความสามารถมาครับ ซึ่งก็คือ The Skull Merchant บอกเลยว่าเป็นตัวที่ rework เยอะมากตั้งแต่ skill ยัน add-on เลย ซึ่งผมก็จะแบ่งเนื้อหาเป็น part เป็น part ไปแล้วกันนะครับในส่วนนี้ ส่วนแรกครับจะขอเริ่มจากโดรนก่อน Skull Merchant จะมีโดรนอยู่ 6 ตัวจากเดิม 4 ตัว แล้วก็หลังจากที่วางโดรนลงไปเรียบร้อยเนี่ย Skull Merchant จะติดตรวจไม่พบหรือติด stealth เป็นเวลา 8 วิ แล้วก็ระยะห่างในการวางโดรนแต่ละตัวเนี่ย ก็จะวางได้ห่างกันเป็นขั้นต่ำ 16 เมตร จากเดิม 22 เมตร ซึ่งหมายความว่า เราสามารถวางโดรนให้มันอยู่ใกล้กันได้มากขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็ตัวโดรนเนี่ย เราไม่สามารถใช้รีโมทเพื่อ เปิดให้มันทำงานได้อีกรอบนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยมันทำได้ครับ แต่ในเซิร์ฟทดสอบมันทำไม่ได้แล้ว แล้วก็ตัวโดรนเนี่ยจะไม่ส่งผลแบบทะลุชั้นนะครับ เอาง่ายๆคือเมื่อก่อนเนี่ย เราวางโดรนไว้ชั้น 2 มันยังสแกนทะลุลงไปชั้น 1 แต่ในเซิร์ฟ test มันไม่เป็นแบบนั้นแล้วครับ แต่เรายังสามารถวางแบบซ้อนชั้นได้อยู่ อย่างเช่น เราวางโดรนไว้ชั้น2แล้วเนี่ย เราก็สามารถวางโดรนไว้ที่ชั้น 1 ได้อีกครับ ซึ่งตัวโดรนเนี่ยมันก็จะไม่มี activate zone หรือคือพื้นที่การใช้งานที่เป็นสีส้มแล้วนะครับ ตรงนี้คือมันจะเอาออก แล้วก็ รัศมีการสแกนของโดรนเนี่ยจะอยู่ที่ 8 เมตรครับ นอกจากนี้นะครับ หลังจากที่เราปล่อยโดรนหรือเรียกโดรนกลับเสร็จเนี่ย มันจะติด cooldown อีกด้วยครับ ในส่วนที่ 2 ครับ จะพูดถึงการทำงานของโดรนครับ ซึ่งโดรนเนี่ยจะมีอยู่ 2 โหมดครับ เริ่มจาก Stealth Mode ซึ่งโหมดนี้นะครับ หลังจากที่เราวางโดรนลงไปเนี่ย โดรนมันจะทำงานอยู่ในโหมดนี้แบบอัตโนมัติเลยครับ ซึ่งใน Stealth Mode เนี่ย ตัวโดรนมันจะหมุนช้า แล้วก็ เสียงของโดรนเนี่ยมันจะเงียบ นอกจากนี้นะครับไอตัวสแกนเนี่ยมันจะล่องหนอีกด้วย แต่เรายังสามารถสังเกตเห็นแสงไฟที่ออกมาจากตัวโดรนได้ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เราสามารถพอจับทางได้ว่าโดรนมันสแกนอยู่ในทิศทางไหน ซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถแอบไปปิดโดรนได้แบบเงียบๆครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าโดรนเนี่ยถูกปิดการใช้งานไปแล้วเนี่ย มันจะใช้งานไม่ได้อยู่ที่ 45 วินาทีครับ ซึ่งเมื่อผ่านไปครบ 45 วิเนี่ย ตัวโดรนก็จะกลับเข้าสู่โหมดล่องหนหรือ stealth mode อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่า sur เนี่ยไปอยู่ในพื้นที่การทำงานของโดรน แล้วถูกโดรนสแกนได้เนี่ย จาก stealth mode ก็จะเข้าสู่ Activate Mode ครับ ซึ่งโหมดนี้เนี่ย Survivor จะเห็นลำแสงการสแกนของโดรนได้อย่างชัดเจน แล้วก็การสแกนเนี่ยมันจะเร็วขึ้นกว่า Stealth Mode ด้วย ในส่วนที่ 3 ครับ จะพูดถึงการสแกน ซึ่งจะขอแยกเป็นกรณีที่สแกนไม่ได้กับสแกนได้นะครับ คือโดรนเนี่ยจะไม่สามารถสแกน sur ที่ไม่ได้มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวนะครับ อย่างเช่นผมเนี่ยปล่อยโดรนไปตรง sur ที่มีการปั่นไฟหรือว่านั่งถอนโทเทมอยู่ ซึ่ง2 mechanic นี้นะครับ sur เนี่ย แค่นั่งแล้วทำการทำ interact อย่างว่า แต่ไม่ได้มีการขยับเขยื้อนเหมือนตอนวิ่งหนีหรือตอนจุกนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย โดรนจะไม่สามารถสแกนได้ครับ นั่นหมายความว่าเราไม่สามารถเอาโดรนเนี่ยไปคุมเครื่องคุมแบบเมื่อก่อนได้อีกต่อไปนั่นเองครับ ต่อไปครับก็เป็นส่วนที่โดรนสามารถสแกนได้ครับ คือ Survivor เนี่ยหากถูกสแกนจากโดรนไม่ว่าจะอยู่ในโหมดไหนก็ตามเนี่ย มันจะเป็นการแจก stack lock on ให้กับ sur ดังกล่าวครับ ซึ่ง stack นี้นะครับ หากโดนแจกไปแล้ว มันจะไม่ลดนะครับ แล้วก็ stack lock on เนี่ย นอกจาก ถูกโดรนสแกนแล้วเนี่ย ยังสามารถได้รับอีกหนึ่งวิธีเลยก็คือ เราไปแฮ็กโดรนแล้วแฮ็กพลาด ก็จะถูกเพิ่ม stack lock on ขึ้นอีกหนึ่งขั้นครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า stack lock on นี้ครบ 3 เมื่อไหร่ มันจะมีกับดักกรงเล็บหรือ claw trap ติดอยู่ที่แขนเราครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า sur ที่เลือดเต็มเนี่ยถูกผลลัพธ์นี้เข้าไปเนี่ย sur ดังกล่าวก็จะเจ็บหนึ่งขั้นพร้อมติดผุพังด้วย แต่ถ้าเกิดว่า sur คนนั้นเนี่ยเขาเจ็บอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีกับดักติดอยู่ที่แขนเหมือนเดิม ติดผุพังเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือจะติดแผลลึกเพิ่มด้วยครับ นอกจากนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า sur โดนสแกนมาเนี่ย หรือโดนตรวจจับได้เนี่ย แล้วถ้าเกิดว่า killer เนี่ยกดดูรีโมทนะครับ มันก็จะเป็นการระบุตำแหน่งของ sur ดังกล่าวเป็นระยะเวลาสั้นๆครับ แล้วก็ Skull Merchant เนี่ยก็จะเคลื่อนที่ ไวขึ้นพักหนึ่งนะครับ ในส่วนที่ 4 ครับ กับดักกรงเล็บหรือ Claw Trap คือ sur ที่มี Claw Trap ติดอยู่เนี่ย ก็จะติดผุพังไปเรื่อยๆ จนกว่า Claw Trap จะหายไปครับ ซึ่ง Claw Trap เนี่ยจะติดอยู่ที่แขน sur เป็นเวลา 45 วินาที นอกจากนี้นะครับ sur ที่มี Claw Trap ติดอยู่ หากถูกสแกนจากโดรน ก็จะติดโทษให้เคลื่อนที่ช้าลง 10%เป็นเวลา 6 วิด้วยครับ นอกจากนี้นะครับ ก็จะถูกเผยโดยสัญชาตญาณฆาตกรให้กับ killer ทราบเป็นเวลา 3 วิด้วย ส่วนที่ 5 ครับ อันนี้คืออื่นๆแล้ว ก็ Skull Merchant เนี่ย ตอนที่ใช้รีโมท เช็คหา sur เนี่ย Skull Merchant จะไม่เคลื่อนที่ช้าลง แล้วก็เสียงฝีเท้าของ Skull Merchant ก็จะเบาขึ้นด้วย นอกจากนี้นะครับก็มีการเปลี่ยน chase music หรือเพลงไล่ล่าขึ้นเล็กน้อยตามนี้ด้วยครับ ส่วนที่ 6 ครับ เป็นส่วนสุดท้ายแล้วก็คือ Add-on ที่ถูกปรับเพิ่มครับ ซึ่ง Add-on ของ Skull Merchant เนี่ยมี 20 อัน โดนปรับไป 18 อันครับ เริ่มจากลำโพงน้ำตาลครับ ปรับให้ลดภูมิคุ้มกันที่มีต่อการสแกนของโดรนลดลง แล้วก็แสงไฟกำลังสูงครับ ปรับให้ sur ที่ติด trap เนี่ยจะติดตาบอดจนกว่า trap จะหาย 3 ครับก็เป็นอัปเกรดกระแสไฟขั้นสูง ปรับให้เวลาที่ sur ปรากฏบนเรดาร์เมื่อถูกตรวจจับเนี่ยเพิ่มขึ้น 1 วิ 4 ครับก็เป็น หนังสือการ์ตูนนะ ซึ่งปรับให้ sur ที่มีกับดักเนี่ยจะเจอโซน skill check ที่เล็กลง 20%จนกว่ากับดักจะหายครับ 5 ก็เป็นไม้เหลือง ซึ่งปรับให้เวลาของโดรนที่อยู่ในสถานะไม่ทำงานเนี่ย ลดลง 15% 6 ก็เป็นลำโพง shotgun ครับ ปรับให้ sur ที่มี trap เนี่ยจะไม่รับแจ้งเตือนเวลา skill check มาจนกว่า trap จะหาย แล้วก็นี่ครับชาร์จเกินขีดซึ่ง คล้ายๆชื่อ perk ของ The Doctor เลยครับ คืออันเนี้ยปรับให้เวลาของกับดักเนี่ยเพิ่มขึ้น 15% ต่อไปเขาก็เป็นโหมดประหยัดพลังงาน ซึ่งปรับให้ cooldown ของ skill ลดลง 25%ด้วย 9 ครับ การให้แสงตามสภาพแวดล้อม อันเนี้ยปรับให้เวลาคงอยู่ของการ stealth เนี่ยเพิ่มขึ้น 20% 10 ครับก็เป็นตัวประมวลสีเขียว ซึ่งอันเนี้ยปรับให้ sur ที่มีกับดักโดนตรวจจับจะเพิ่มผลของถูกกีดขวางอีก 3% แล้วก็นี่ครับผงแก้ว อันนี้คือเก่าใหม่เหมือนกันเลยนะก็คือ sur ที่ถูกติด trap เนี่ยเมื่อถูกโจมตีจะติดเวอะหวะและเลือดท่วมเหมือนหัวหมูเลย แล้วก็คลายน็อตครับ อันนี้เนี่ย sur ที่ติด trap เนี่ยจะติดหมดกำลังนาน 6 วิ อันต่อมาครับเป็นอัปเกรดอินฟราเรดอันเนี้ยเก่ากับใหม่เหมือนกันเลยคือ หลังจากที่กับดักถูกเอาออกจะเผยออร่า sur คนนั้นนาน 4 วิครับ อันเนี้ยเหมือนเป็นลำโพงหรือหวอนะครับ อันเนี้ยปรับให้ sur ที่มีกับดักเนี่ยจะติดไม่รู้ตัวจนกว่ากับดักจะถูกเอาออก แล้วก็สุ่มตรวจความเคลื่อนไหวครับ อันนี้เนี่ย sur ที่มีกับดักเนี่ยแล้วโดนตรวจจับเนี่ยจะเพิ่มผลของถูกกีดขวางอีก1วิ แล้วก็การอ่านภูมิประเทศครับ อันนี้เนี่ยหลังจากปล่อยโดรนออกมา เราจะได้รับความเร็วในการทำลายกำแพง ไม้ เครื่องปั่นไฟ แล้วก็การกระโดดข้ามที่ไวขึ้น 20% เวลา 8 วิครับ แล้วก็ใบพัดต้นแบบครับ อันเนี้ยปรับให้โดรนมันหมุนไวขึ้น 10% แล้วก็การคาดการณ์การเคลื่อนไหวชั้นสูงครับ อันนี้เนี่ยปรับให้ sur ที่ติด trap เนี่ยถูกเผยออร่า 6 วิ แล้วก็แบตเตอรี่หมดอายุครับ อันนี้เนี่ยเมื่อตรวจจับ sur จากเรดาร์ได้ จะได้รับเร่งรีบ 25% แต่แบตเนี่ยจะมีอายุเพียง 50% แล้วก็อันสุดท้ายครับ ต้นฉบับที่ยังไม่เผยแพร่สีรุ้ง อันนี้นะครับเมื่อโดรนอยู่ทำงาน จะส่งผลให้โดรนตัวนั้นเนี่ยมีเสียงหัวใจ 32 เมตรครับ เป็นเวลา15 วิ และระหว่างเนี่ยเราก็จะติด stealth ครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตข่าวสารที่จะเข้ามาในเกม Dead by Daylight Patch PTB 7.3.0 ครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด sub ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ